นี่เป็นข่าวใหม่ล่าสุดนะครับ Facebook ประกาศว่าจะปลดพนักงานประมาณ 13% นะครับ คิดเป็นจำนวนประมาณ 11,000 คนนะครับ วันนี้เรามาลองคุยกันดู เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ Facebook หรือว่าทาง Mark Zuckerberg เองเนี่ยออกจดหมายนะครับมาถึงพนักงานหลาย ๆ คน แล้วก็มีประกาศขึ้นมาในหน้าของ Facebook ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะแบ่งวิดีโอนี้ออกมาเป็น 2 part แล้วกันนะครับ ข่าวแรกก็คือส่วนของข่าวนะครับ เดี๋ยวผมจะลองอ่านว่า mark zuckerberg เขาเขียนอะไรบอกอะไรพนักงานบ้างนะครับ แล้วก็จะแบ่งเป็นส่วนของการวิเคราะห์แล้วก็การอธิบายแล้วกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับ Facebook มันชื่อหัวข้อว่านะครับจดหมายจาก mark zuckerberg ถึงพนักงานของ Meta นะครับ mark zuckerberg เขาบอกว่าเขาก็เป็นการตัดสินใจที่ยากนะ แต่ว่าเขาจะปลดพนักงานประมาณ 13%คิดเป็นจำนวนประมาณ 11,000 คนนะครับ mark zuckerberg บอกว่าก็จะมีการทำอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับทำให้บริษัท leaner นะครับ ภาษาไทยน่าจะเรียกว่ารัดเข็มขัดแล้วกัน เขาบอกว่าช่วงที่โควิดมาใหม่ ๆ นะครับ มีหลาย ๆ คนนะครับคิดว่ายอดของออนไลน์กำลังจะเติบโตมากขึ้นนะครับ mark zuckerberg บอกว่าเขาก็เป็นหนึ่งในคนนั้น เพราะฉะนั้นนะครับเขาก็เลยตัดสินใจที่จะเพิ่มนะครับงบการลงทุนนะครับในส่วนนี้นะฮะ แน่นอนว่าอย่างที่ทุกคนเห็นกันนะครับอย่างที่ mark zuckerberg บอกด้วยนะครับว่าทุกอย่างมันไม่ได้เป็นไปตามที่คาดการไว้นะครับ นอกจากการที่ออนไลน์ไม่ได้ไปดังฝันนะครับ ยังมี macro economics downturn นะครับ แบบเศรษฐกิจถดถอยแล้วกันนะครับ increase competition นะครับ หมายถึงว่ามีคู่แข่งมากขึ้นนะครับ หมายถึง TikTok กับ YouTube หรือเปล่า Ad Signal Loss นะครับ หมายความว่า Apple อะครับไม่ให้ Mark Zuckerberg หรือว่า Meta หรือว่า Facebook เนี่ยสามารถเข้าถึงข้อมูลผู้ใช้งานได้แล้วนะครับ หมายความว่า Product ของเขาหรือว่าไอ้เรื่องของการยิง ad อ่ะมันจะไม่ค่อยแม่นยำเท่าไหร่แล้วนะครับ สาเหตุเหล่านี้มันเลยทำให้รายได้ของ Facebook ต่ำกว่าที่เขาคาดหวังได้นะครับ เขาอยากจะลงทุนในจุดเล็กๆ ที่มันมีแนวโน้มที่จะโตได้มากขึ้นนะครับ ตัวอย่างเช่น AI Discovery Engine นะครับ Ad แล้วก็ Business Platform นะครับ แล้วก็ยังพูดถึงเรื่อง Metaverse อยู่นะ เรื่อง Metaverse ที่แอบขำนิดนึงนะครับ เดี๋ยวขอไปพูดตอนจบอีกทีแล้วกัน พูดง่ายๆก็คือมี 3 อย่าง ระบบการเข้าถึงนะครับ AI Discovery นะครับ ระบบการเข้าถึงของผู้ใช้งานทั่วไปเนาะ Ads แล้วก็ Business Platform นะครับ การทำให้คนสามารถยิงโฆษณา แล้วก็ทำให้เป็นรายได้กับ Facebook ได้นะครับ 2 อย่างนี้ก็เป็นเครื่องมือหลักของเขาอยู่แล้วนะครับ ควรจะพัฒนาแล้ว ส่วน Metaverse ก็ทิ้งไว้ก่อน นอกจากนั้นนะครับเขาก็จะทำการลดต้นทุนหลาย ๆ อย่างนะครับ คือ Facebook เป็นบริษัทที่มี perks ให้กับพนักงานเยอะมาก ๆ นะครับ เยอะจนผมแปลกใจ ผมจำได้ว่าตอนผมไปทำ Campus Visit เขานะครับ ไปดูบริษัทแม่เขานะครับ ก็คือเห็นอะไรหลายอย่างมาก ขี่จักรยานมาลมหมดนะครับ สามารถไปเติมลมยางจักรยานได้ใน Facebook นะครับ ซักผ้าฟรีนะครับ กินข้าวฟรีนะครับ มีที่เล่นเกมนะครับ คือมีอะไรหลายอย่างมากนะครับทำให้พนักงานที่นั่นน่ะมีความสุขมากๆนะครับ โดยรวมถ้าผมจำไม่ผิดนะ เงินเดือนพนักงาน Facebook อย่างน้อยก็เงินเดือนเด็ก MBA เนี่ยให้เยอะกว่าเงินเดือนที่ Google นิดนึงด้วยนะ Facebook เขาจะค่อนข้างมั่นใจ เรื่องของ perks แล้วก็ compensation ของเขามากนะครับ เงินเดือนแล้วก็สิ่งฟรีๆต่างๆที่ให้กับพนักงาน ส่วนนี้ก็จะเป็นเรื่องของการดูแลพนักงานนะครับ ก็เป็นไปตามกฎหมายของเขาอะเนาะครับ ก็จ่ายค่า severance pay แถมให้หน่อยก็จะมี career service นะครับ ดูแลว่าจะไปหางานต่อไปได้ยังไงบ้างนะครับ คือส่วนตัวแล้วผมมองว่าพนักงาน Facebook ถือว่าเป็นกลุ่มคนที่โปรไฟล์ดีเรซูเม่สวยแล้วกันนะครับ อาจจะหางานยากหน่อยเพราะว่าปล่อยมาทีนึง 10,000 คนนะครับ แต่ว่าระยะยาวเนี่ยถ้า Facebook เขามีเงินจ่ายชดเชยมากพอก็น่าจะพออยู่ได้อยู่นะ แต่ส่วนเนี้ยก็ต้องไปดูภาพรวมใหญ่ทีนึงด้วย เพราะว่า tech ก็เป็นขาลงใช่ไหมครับ Twitter ก็เพิ่งปล่อยพนักงานออกไปไม่รู้ 3,000 คนจริงหรือเปล่านะครับ ต้องไปดูว่าอีลอน มัสก์เขาจะโดนเรื่องอะไรหรือเปล่านะครับ ตามข่าวที่ประกาศไว้ นอกจากนั้นนะครับก็จะมีเรื่องของคนที่ไม่ได้อยู่ในอเมริกานะครับ ส่วนมากก็จะเป็นพวกพนักงาน Facebook ในต่างประเทศ มันจะมีไม่กี่ที่นะครับที่เป็น hub ทางด้าน Engineering ซึ่งจะเป็น hub ใหญ่ที่เขาไว้แบบเขียนโค้ดพัฒนาธุรกิจอะไรเงี้ยนะครับ hub อื่นๆของเขาอย่างในประเทศไทยอย่างเงี้ยก็จะถือว่าเป็น hub ที่มีขนาดเล็กลงมาหน่อย มีไว้ใช้ในการขายอย่างเดียว ยกตัวอย่างเช่น ใช้บริการลูกค้าเวลาลูกค้าอยากจะมายิง ad เจ้าใหญ่อะไรเงี้ย สมมติผมเป็นบริษัทเจ้าใหญ่ ผมมีงบยิง ad ประมาณแบบ100 ล้านต่อปีอย่างเงี้ย มันจะมีพนักงาน Facebook ไม่รู้ว่าจากสิงคโปร์หรือจากประเทศไทยนะครับ ติดต่อเข้าไปเรื่องแบบเดี๋ยวจะมีพนักงานมาดูแลเป็นพิเศษอะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้ mark zuckerberg ก็บอกเพิ่มนะครับว่าต่อไปเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรอีกไหมนะครับ What other changes are we making นะครับเขาบอกว่าการ lay off คนเนี่ยปล่อยพนักงานไปเนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างร้ายแรงแล้วนะมันเป็น last resort ของเขานะครับ สิ่งสุดท้ายที่เขาอยากจะทำมีอีกแค่ไม่กี่อย่างยกตัวอย่างเช่นการ hiring freeze นะครับ การแบบหยุดการจ้างงานเพิ่มขึ้นนะครับ ก็เป็นวิธีอย่างหนึ่งที่จะทำให้ต้นทุนของเขาไม่เพิ่มมากขึ้นนะเนาะโอเคครับ บทความมาจากนี้ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับเขาไม่ได้เขียนถึงพวกเรานะครับ เขียนถึงพนักงานมากกว่าแบบอารมณ์ประมาณให้กำลังใจอะไรเงี้ยบริษัทต้องไปต่ออะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองวิเคราะห์กันดูดีกว่าว่าสิ่งนี้มันจะมีปัญหาอะไรแล้ว Facebook จะเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่า ก็ขอสรุปเมื่อกี้แล้วกันนะครับ mark zuckerberg บอกว่ามันมีอยู่ 3 อย่างที่ Facebook อยากจะโฟกัสนะครับ AI Discovery นะครับ การที่แบบ AI ที่ดูเรื่องว่าอันไหนจะให้ใครดูอะไรประมาณนี้เนาะ อย่างที่ 2 ก็คือ Ads กับ Business นะครับ เรื่องของโฆษณาแล้วก็วิธีการได้เงินของ Facebook แล้วก็สุดท้ายของ Metaverse นะครับ Metaverse นี่ก็ต้องแซวหน่อยแหละครับ เพราะว่าลงทุนมาซะเยอะเลยนะครับ คือลงทุนแบบจัดเต็มสุดๆนะครับ แต่ว่า Product ที่เขาได้มา มันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามีใครเคยใช้ Product ของ Metaverse หรือเปล่านะครับ ส่วนตัวเองผมก็ไม่เคยใช้นะครับ ผมเข้าไปดูที่แบบยูทูบเบอร์อื่นๆเขาลองเล่นกันดูนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าแบบ เฮ้ย ไอ้นี่มันลงทุนหลักหมื่นล้าน US ดอลลาร์เพื่อสร้าง Product มาเลยเหรอ Metaverse ที่ Mark Zuckerberg ทำนะครับ เรียกตามภาษาเทคนิคน่าจะเรียกว่า Augmented Reality นะครับ เขาก็จะชอบเปรียบเทียบกันว่าแบบมันจะมีสตาร์ทอัพเจ้าอื่นที่ใช้คนน้อยกว่า แต่ว่าทำอะไรได้มากกว่าสิ่งที่ Meta กำลังทำ โดยมันมีหลาย ๆ เจ้านะครับ เขาวิเคราะห์ว่าอีกหนึ่งบริษัทนะครับที่มีแนวโน้มที่จะแข่งกับ Facebook เรื่อง Metaverse ได้ก็คือ Microsoft นะฮะ แต่ว่าของ Microsoft เนี่ยเขาจะเรียกว่า Virtual Reality มากกว่านะฮะ อ๋อ Virtual Reality ก็คือความเป็นจริงเสมือนนะครับ Augmented Reality แปลว่าความเป็นจริงเสริมนะครับ อันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ถ้าทุกคนไม่รู้นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันภาษามันดูยากนิดนึง เหมือน Microsoft เขาเคยพยายามแนะนำ trailer สินค้าตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็นคอนเซปต์ว่าแบบ Virtual Reality นะ แต่นั่นก็เช่นเดิมครับประมาณแบบ 3-4 ปีอะไรประมาณนั้นนะครับ สมัยนี้ไม่รู้พัฒนาไปไกลถึงไหนแล้วนะครับ แต่ว่า Microsoft ดูไม่ค่อยเล่นใหญ่เท่ากับ Facebook นะครับ ดูเขาค่อยๆไปเรื่อยๆอ่ะทีนี้เรื่องของ Metaverse Virtual Reality Augmented Reality เนี่ย ผมคิดว่าเราไว้คุยกันทีหลังก็ได้ ถ้าใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกมาแล้วกันนะครับ ผมก็ไม่กล้าพูดเยอะนะครับ เพราะว่าผมก็อาจจะไม่ได้รู้เทคนิคเชิงนั้นเยอะ เรามาคุยกันเรื่องโฆษณาแล้วก็คู่แข่งของ Facebook กันดีกว่า ก็อันนี้ก็เป็นข่าวเดียวกันช่วงเดียวกันกับของ Zuckerberg เลยนะครับ คือ TikTok เนี่ยเขาก็ประเมินไว้เหมือนกันนะครับ ยอดขายหรือว่ารายได้เขาเนี่ยมันจะลดลงนะ ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่หลาย ๆ บริษัทเขาต้องเตรียมสรุปงบการเงินสำหรับปลายปีนะครับ เพราะว่ามันเป็นช่วงเดือน 11 แล้วเนาะ มันก็มีข่าวลือกระซิบมานะครับว่าบริษัทใหญ่ ๆ อื่น ๆ อย่างพวกแบบ Google Alphabet Amazon หรือว่า Microsoft อย่างนี้นะครับ ก็อาจจะไม่ตรงตามที่เป้าหมายไว้นะครับ ที่คาดการไว้นะครับ ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมก็ยังสนใจอยู่นะว่า Facebook เขาจะผลักตัวเองไปในทิศทางไหนนะครับ ถ้า mark zuckerberg เขาไปในทิศทางที่ดีปรับแพลตฟอร์มให้มันน่าใช้มากขึ้น ระยะยาวโฆษณามันก็จะทำเงินมากขึ้นเอง แต่ว่าถ้า mark zuckerberg กำลังรู้สึกว่าเอ้ยเครียดกดดันมากที่ผ่านมาขาดทุนแล้วต้องปลดพนักงานทิ้งอีก เราต้องรีบทำกำไรกลับคืนมาให้เยอะที่สุดที่จะทำได้ แพลตฟอร์ม Facebook จะกลายเป็นแพลตฟอร์มในการทำโฆษณาที่มีแต่การยิงโฆษณาอย่างเดียวอย่างเดียวอย่างเดียวเลยเนี่ย มันดูไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ขอมี Key Learning ให้ทุกคนหน่อยละกันนะครับ ผมคิดว่าสถานการณ์ที่ Facebook มีอยู่ทุกวันนี้ เราจะบอกแค่ว่า Mark Zuckerberg ลงทุนแต่กับ Meta ก็ไม่ได้ใช่ขนาดนั้นนะ เรียกว่าเขาเลือกปริมาณการลงทุนผิดดีกว่านะฮะ คือมาร์กอะเขาได้พูดไปแล้วเนาะว่าเขาอะเลือกลงทุนเยอะเกินไปนะครับในช่วงโควิดนะครับ สุดท้ายแล้วพอโควิดมันไม่ได้โตอย่างที่เขาคิดไว้อะมันก็เลยต้องมีการ scale down ลงมา แต่ว่าเขาลงทุนไปเยอะแค่ไหน จริงๆ ส่วนนี้ผมไม่ได้มีตัวเลขข้างใน Facebook แต่ว่าเราสามารถดูได้จากจำนวนพนักงานที่ Facebook จ้างในระยะเวลาไม่กี่ปีที่ผ่านมา ในปี 2020 นะครับ เหมือนกับว่า Facebook จะมีพนักงานประมาณ 50,000 กว่าคนนะครับ แล้วก็ถ้าดูจากจุดพีคที่เขาปล่อยพนักงานไปตอนปี 2022 ตอนนี้นะครับ มันคือประมาณแบบ 84,000 กว่าคนนะครับ คือภายในไม่กี่ปีเขาเพิ่มพนักงานจาก 50,000 คนไปเป็น 80,000 กว่าคนนะครับ เพิ่มมา 30,000 คนเลยนะ เกินครึ่งเลยเนาะ เกิน 50%เองเนาะ ลงทุนเยอะมากๆเลยนะครับ ในช่วงที่คนอื่นเขากำลังเป็นขาลงนะครับ ซึ่งส่วนนี้ก็ น่าสนใจดีนะครับ ผมคิดว่าบริษัท tech อื่นๆ อาจจะไม่ได้ลงเยอะขนาดนี้ก็เลยไม่ได้โดนผลกระทบเท่ากับของ Facebook นะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็มาลองจับตาดู Facebook กันต่อไปแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าวิดีโอนี้นะครับผมตั้งใจทำให้ทุกคนดูได้เร็วที่สุดที่จะทำได้นะครับ นี่ผมอัดคืนที่ Facebook เขามีข่าวเลยนะ แต่ว่าผมกะจะลงวันต่อไปนะครับ มันจะได้ไม่ดึกเกินไปเนาะ ก็เอาเป็นว่าถ้าใครเห็นนะครับ แล้วก็อยากจะสนับสนุนให้ผมทำต่อไปนะครับ ก็ช่วยกดไลค์กำลังใจให้ผมนะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะครับ ก็สามารถกดติดตามช่อง YouTube ผมต่อไปได้นะครับ ผมไทเกอร์นะครับ และนี่คือช่อง thaiwinner จะคุยกับเรื่องของธุรกิจแล้วก็การตลาดกันทุกอาทิตย์นะครับ วันนี้สวัสดีครับ